เพื่อนๆครับผมลงกาญจนาภิเษกครับทางด่วนกาญจนาภิเษกเพื่อที่จะไปโรงพยาบาลบางประกอกสามซึ่งอยู่ในเขตของพระประแดงนะผมก็ลงทางด่วนมาเพื่อนๆครับผมลงไปพระประแดงซ้ายไม่ได้เพราะมันจะเลยโรงพยาบาลบางประกอกสามใช่ไหมผมก็เลยต้องขึ้นต่างระดับข้ามมาเพื่อที่จะลงพระสมุทรเจดีย์แล้วก็กลับรถอันนี้เข้าใจได้ครับเพื่อนๆครับแต่สิ่งที่ผมงงก็คือตรงนี้ครับ Google Map มันให้ผมเนี่ยแซงซ้ายรถแท็กซี่คันนี้แล้วก็ปาดขวาไปตรงๆเลยครับเพื่อที่ไปกลับรถตาม Google Map มันเป็นแบบนั้นนะครับผมมาที่นี่หลายครั้งนะผมทำตามแค่หนึ่งครั้งเพราะว่าตอนนั้นฉุกเวลามากเลยก็เลยรีบก็เลยต้องไปแต่ไม่โดนจับนะเพื่อนๆครับแต่ครั้งต่อๆไปเนี่ยก็คือทุกครั้งเลยผมก็ต้องผ่านแยกไฟแดงมานะเพื่อที่จะมากลับรถตรงวัดเนี่ยนะครับเพื่อนๆครับอ่าตรงพิกัดกลับรถตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆมาเป็นคันแรกระวังรถเลนซ้ายสุดไม่ได้หยุดให้เรานะครับโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์แต่ถ้าหากว่าเราตามหลังตามหลังเพื่อนๆมาเนี่ยเพื่อนๆระวังนะถ้ามีรถจอดอยู่เลนซ้ายเนี่ยถ้าเราขับตามหลังรถบรรทุกระวังรถบรรทุกจะเลี้ยวไม่พ้นต้องถอยหลังนะเพื่อนๆครับเว้นจังหวะให้เพื่อนนิดนึงเนื่องจากว่าตรงนี้มันไม่มีสัญญาณไฟแดงผมก็กลับรถมาแล้วก็วิ่งมาแล้วก็มาติดไฟแดงที่ใต้สะพานภูมิพลปกติแล้วค่อยผ่านไฟแดงเข้าโรงพยาบาลบางประกอกสามสิ่งที่สงสัยคือทำไม Google Map มันให้ผมเลี้ยวขวาตรงนั้นเพื่อที่จะกลับรถดูเหมือนว่ามันจะผิดนะครับเพื่อนๆครับ